สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แดดดี แดดดีเรามาดูแดดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงแถวแอปเปิลอยู่ area แถวนี้นะคะ แล้วก็เรามีดอกไม้สวยๆให้ดูด้วยค่ะวันนี้ เดี๋ยวนะคะว่าแดดดีขนาดไหน นี่เป็นหลังบ้านแอปเปิลนะคะ แล้วจะมีเขาเรียกว่าดอก buttercup ค่ะ ดอกเนยที่เขามาทำกับข้าวนะคะ แต่อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ ไม่ใช่ดอกที่ว่าเรา เห็นได้นะคะ เป็นดอกเล็กๆ สีเหลืองๆค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณหลังบ้านที่แอปเปิลอยู่นะคะ แล้วก็ทุกคนที่นี่อยู่รวมกันหลายคนเพราะว่ามีหลายครอบครัวค่ะ แล้วก็จะมีgarden เล็กๆ แถวนี้ มีสนามเด็กเล่นให้ดูด้วย แล้วก็มี ดอกไม้ เวลามันบานมาก็จะเป็นสีเหลืองหมดข้างหลังแอปเปิลนี่เลยนะคะ ก็จะมีข้างหลัง ที่มองเห็นได้เป็นตึกข้างหลังแอปเปิลค่ะ เขาเรียกว่า council flat แล้วก็อยู่รวมกันหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ ที่นี่นะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ อยู่รวมกันมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มีหลายอย่างที่ว่าเราอยู่รวมกันที่นี่ค่ะ ไม่รู้แสงจะสะท้อนไหม อันนี้เป็น สะท้อนแน่เลย เมื่อกี้มองเห็นละ โอเค เราจะมาตรงร่มๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นแฟลตที่แอปเปิลอยู่นะคะ ที่อยู่ข้างหลัง ก็จะเดินมา แถวนี้นะคะ มองเห็นได้ค่ะ เป็นตึกสี่ชั้นค่ะอยู่ข้างบนได้เลย แล้วก็มาข้างล่างได้ด้วย แล้วก็มี เดี๋ยวจะให้ดูดอกเยอะๆ ต้นไม้ที่มันเป็นก้างนะคะ ยังไม่ออกใบเป็นก้างอยู่ค่ะ แล้วก็ยังไม่ออกใบ เนี่ยค่ะเขาจะมีที่ให้เดินที่ให้เล่นเล็กๆ แล้วก็มี เขาเรียกว่าสวนหย่อมค่ะ พอเมื่อก่อนมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ต่อมามีโควิดเขาเลยเอาเก้าอี้ออกไปค่ะ จะมองเห็นที่ว่างๆข้างแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเขาเอาเก้าอี้ออกไปก็เลยมองไม่เห็นละ เดี๋ยวถ้าโควิดหายเขาก็คงจะเอามาใส่ใหม่ค่ะ นี่ค่ะให้เห็นว่าเราอยู่ยังไง เนี่ยค่ะ เป็นตึกข้างหลังสี่ชั้นค่ะ อยู่รวมกันหลายครอบครัวค่ะแอปเปิลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้ามาอยู่ในนี้ตั้งแต่ปี 2009 ค่ะ อยู่มานานละ แล้วก็ทุกอย่างที่นี่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ยังเป็นบ้านรัฐบาลที่ ไม่มีเขาไม่ติดกล้องค่ะแถวเนี้ย บ้านแอปเปิลเคยโดนงัดค่ะ แล้วก็ ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลย ก็ คนที่อยู่แถวนี้ส่วนมากก็เป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเขาติดยากันค่ะ เขาเรียกว่า bad area ค่ะแถวเนี้ย ถ้าใครจะอยู่เมืองบาสก็จะรู้เลยว่าแถว Snow Hill นี่จะเป็น bad area แต่ตอนที่แอปเปิลได้มากับลูกสาวตอนนั้นก็เราไม่มี choice ค่ะ เราต้องเอา ไม่งั้นเขาจะเอาเราไปอยู่list สุดท้ายเหมือนเดิม ก็คือรอหลายปีอะค่ะ หลังจากที่รอมา2 ปีแล้วก็คือต้องรอต่อไป แต่ตอนนี้เราได้แล้ว เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 2009 จนถึงปัจจุบันก็หลายปีเหมือนกันค่ะ แต่ก็ดีใจว่าเออ ตอนนี้มันดีขึ้นค่ะ มี ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะย้อนแสงนะ ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกคนแถวเนี้ย ไปมาสะดวกขึ้นค่ะ ไม่ต้องกลัวตอนกลางคืน ไม่ต้องกลัวคน ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราก็ ยังต้องระวังอยู่ค่ะ เวลาไปไหนก็ต้องล็อกประตูดีๆ แล้วก็ กลับอย่าให้ดึกมาก เพราะว่าพอตอนกลางคืนมาก็จะมีคนไม่ดีเนี่ยค่ะ เขาจะมากิน ดื่มเหล้าแล้วก็ คุยถ้า summer นี่เขาก็จะเปิดเพลง โอ้ยอันนี้buttercup สวยมากเลยอยากให้เห็นค่ะ สีเหลืองกำลังบานข้างหลังแอปเปิลเห็นไหมคะ buttercup สวยมากเลยค่ะ <laughs> ใครมาอยู่แถวนี้ ก็ถึงหน้าของเขาแล้วนะคะฤดูของเขาบานแล้วจะสวยๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดอกหญ้าเล็กๆ ก็ทำให้เรามีความสุขได้ พอ summer เริ่มมา นี่แหละค่ะการอยู่ที่อังกฤษนะคะ จำเป็น ทำใจนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าทุกคน ถ้าไม่มีงานทำหรือถ้าไม่มีที่ไปนี่ก็จะลำบาก ถึงเขาจะมีสวนหย่อมให้หรือว่ามี ที่เล่นที่ไปให้อยู่รอบๆ area แถวนี้ เราก็ยังอยากไปที่ไกลๆอยู่ดีค่ะ แต่ตอนนี้เราไปที่ไหนยังไม่ได้เพราะว่าโดนล็อกดาวน์อยู่ แล้วก็ทุกคนก็รอเวลาว่า เมื่อไหร่เขาจะเปิดนะคะ เราก็ยังรอเวลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกค่ะ แดดเริ่มมาแล้ว เห็นไหมคะส่อง <laughs> แดดส่องเลยวันนี้เราต้องเอานี่ปิดไว้ เพราะว่าเขา แดดแรงมากค่ะ แล้วก็ต้นไม้ข้างหลังแอปเปิล มีแต่ก้างนะคะ ยังไม่มีใบค่ะ มีแต่ก้าง เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะออกใบ เขาจะออกใบก็จะเขียวขจีเลยค่ะ เขาเรียกว่าดอกสะเดาที่นี่นะคะ แต่แอปเปิลไม่กล้ากิน เพราะว่ามันอยู่ในเมือง อาจจะมีควันรถควันอะไรที่ไปทำให้มัน เกิดการ ท้องเสียถ้าเรากินเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเราไปเก็บอยู่ในป่าโอเคอยู่ค่ะ แต่นี่เขาขึ้นในเมืองเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนออกมาเขาจะออกเป็นดอกก่อนค่ะ เป็นช่อเหมือนดอกสะเดาเราแอปเปิลเคยไปชิมบ้านเพื่อนมันอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ แถวบ้านแอปเปิลนี่คงไม่กล้าเก็บกินหรอกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองเกิน แล้วก็มัน ควันรถควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ท้องเราเสียได้ถ้าเรากินเข้าไป ค่ะวันนี้ก็มาให้ดูแถวๆรอบบ้านของ Apple อยู่นะคะ ก็จะมีตึกที่นี่อยู่หลาย ๆ ตึกค่ะเขาเรียกว่าเป็น area เลยค่ะ แถวนี้เป็นบ้านของรัฐบาล ให้คนที่อยากมาขออยู่แล้วก็ คนที่อยู่ใน list ก็จะได้ไปแล้วก็แล้วแต่ใครจะอยู่แถวไหน แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องไปเช่าบ้านแพงๆค่ะโอ้โหตรงนี้มืดมากเลย วันนี้ก็ขอจบกับดอกสวยๆหลัง Apple นะคะ ดอกสีเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ดูหลังบ้านเราว่าเป็นยังไงแค่นั้นเอง แล้วก็มีดอกไม้กำลังขึ้นสวยๆด้วย มันทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้น แล้วก็แดดเห็นไหมคะส่องหน้า Apple <laughs> เราชอบแดดค่ะอยู่ที่นี่ค่ะ <laughs> เผื่อคนที่ไม่มีแดดอาจจะอยู่ประเทศอื่นๆ หรือว่าที่อื่นๆอาจจะไม่มีแดด แต่วันนี้ที่บาร์แดดแรงมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้มาดูหลังบ้านแถว Apple อยู่แล้วก็แสงแดดสวยๆ หวังว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปดูที่อื่นๆนะคะ แถวที่ Apple อยู่นี่แหละค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ